แฟชั่นนิสต้าวัย 70 ครับนี่ฮะ เป็นผู้ที่ชอบแฟชั่นนะฮะ และเธอก็คือดาวโซเชียลเป็นนางแบบใน IG ที่มีผู้ติดตาม และก็ส่งเสื้อผ้ามาให้รีวิว นับไม่ถ้วนฮะ แต่เชื่อไหมครับท่านผู้ชมฮะว่าเธอเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ แต่ว่าเธอมีวันนี้ได้เพราะว่าลูกชายไม่ยอมแพ้ใช้แฟชั่นสู้กับอาการป่วยอัลไซเมอร์ของคุณแม่ ขอเชิญท่านพบกับ คุณแม่แต๋วอัชรา และก็ลูกชายครับ คุณจอยนินนรินทร์กุลณอยุธยา สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแม่วันนี้แต่งตัวเท่มาก
นี่แหละค่ะเท่มาก
เท่ครับ เท่ครับ เท่จริง เท่จริง
อ่ะเป็นผ้าอะไรแม่เป็นผ้าอะไรอันนี้ผ้าอะไร
ฮะ
นี่ผ้าอะไรครับ
ผ้าธรรมดา
ผ้าลินินผ้าลินินเออ
ลินินเป็นผ้าลินิน สวยมาก คุณแม่ยืนให้พวกเราได้ชมภาพเต็มๆหน่อยได้ไหมฮะยืนนิดนึงได้ไหม
เอออยากยืนนิดนึงสะบัดกระโปรง
ยืนอ่ะหมุนนิดนึงหมุนตัวหมุนตัวนิดนึงนี่
หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว เออ <laughs> เฮ้ยเก่งนะขอบคุณครับ
เชิญนั่งครับเสื้อสวย ทำไมจ้อยถึงใช้แฟชั่นในการบำบัดอาการอัลไซเมอร์ของคุณแม่
ครับเพราะตอนว่า
ที่มาคืออะไร
ครับคือตอนที่เขาลืมเยอะๆครับเขาไม่แต่งตัวแล้วครับพอเรามองไปที่เขาเราเขาหัวกระเซิงใส่ชุดเก่าๆเราก็รู้สึกว่าแม่ไม่ได้เป็นคนเดิมแล้วก็เลยลุกขึ้นมาที่จะทำให้เขา ได้เห็นของที่สวยๆแล้วมาใส่อีกครั้งครับ
แปลว่าคนเดิมคือเป็นคนที่ชอบแต่งตัว
ใช่ครับ
อ๋อจริงเหรออ๋อ
ใช่ครับเพราะวันที่เขาเริ่มลืมหนักๆกลายเป็นว่าเขาใส่แต่ผ้าเก่าๆชุดเก่าๆอะครับผมก็เลยบอกแม่ว่าไปเอาเสื้อสีแดงตัวนี้มาใส่ซิแล้วเขาก็จะบอกว่าลิเกไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็จะมาประมาณว่าเป็นวันที่ไม่ยอมที่จะแม่ให้แม่ไม่สวยอีกแล้วครับ
อ่า จอยก็เลยเลือกสิ่งที่คุณแม่ชอบ
ใช่ครับ
ชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วคุณแม่ลืมที่จะชอบไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็หยิบเอามาเพื่อเป็นสิ่งที่จะบำบัดต่อไป
ใช่ครับ ใช่ซึ่งกว่าจะได้รู้สึกว่าเขาหยิบสร้อยของตัวเองขึ้นมาแล้วบอกว่าสวยอะครับก็ใช้เวลาหลายเดือนนะครับเพราะว่าอาจจะต้องอิงไปถึงว่าเอ้ยสร้อยแม่ดูสิว่าสร้อยสีแดงอันเนี้ยกว่าเขาจะเจียหินได้อะแล้วกว่าเขาจะลอยได้มันเป็นร้อยๆเม็ดอย่างเงี้ยครับก็ต้องชวนคุยสร้างบรรยากาศของการสังเกตของที่มีครับต้องทำให้เขารู้สึกก่อนนะครับพอเขารู้สึกว่ามันสวยแล้วเขาถึงหยิบใส่เองผมไม่สามารถเอาสร้อยเข้าไปใส่ที่คอเขาได้ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
หมายความว่าให้เขาเลือกเอง
ใช่ครับ
ในการตัดสินใจเอง
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้คุณแม่แต่งตัวเท่มากยังใส่ sneaker อยู่ยังอะไรต่ออะไรได้
ครับ
อายุ70แล้วอ่ะปีนี้
73ครับ
73 แล้วนะฮะแล้วจอยก็เป็นช่างภาพด้วย
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมดูในฉากของเราก็จะเห็นนะฮะนี่เป็นฝีมือของจอยหรือเปล่าฮะที่ถ่ายเนี่ย
ใช่ครับก็จะเป็นเหมือนการ snap แม่เดิน street เดินถนนในซอยที่บ้านนะครับแล้วก็เก็บจังหวะเท่ๆมาซึ่งเวลาแม่วินวีนเหวี่ยงๆนะครับตาที่ดุๆครับมันคือตาของนางแบบครับ
<laughs> โอ้เออเนาะมันต้องจิกจิกไง
ใช่ครับ
ตามต้องจิกจิกดูดู แม่ชอบแต่งตัวใช่ไหมครับเป็นคนชอบแต่งตัว ตอนสาวๆแม่สวยไหม
สวยสิคะ
นี่ ถามโง่โง่
ถามโง่
ใช่ไหมถามโง่โง่ไหม